เขตสุขภาพเพื่อประชาชน จัดตั้งตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยเขตสุขภาพเพื่อประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบ่งพื้นที่เป็น สิบสาม เขตพื้นที่ โดยมีการกำหนดเป้าหมาย ทิศทาง และยุทธศาสตร์การดำเนินงาน และพัฒนาเกี่ยวกับระบบสุขภาพในเขตพื้นที่ คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน หรือกขป.ชุดปัจจุบัน ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการดำเนินงานของกขป.เขตพื้นที่ หนึ่ง สอง และ สาม มีประเด็นมุ่งเป้าที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องดังนี้ กขป.เขตพื้นที่ หนึ่ง ครอบคลุม แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน มุ่งเน้นการดำเนินงานประเด็นสุขภาวะพระสงฆ์ล้านนา โดยสนับสนุนการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ในภาคเหนือตอนบน ผ่านการอบรมภาคกีฬานุปถาก การจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาล ดูแลอุปถากสงฆ์อาพาธระยะสุดท้าย ตามหลักพระธรรมวินัย สิบ แห่ง การแก้ไขปัญหาสถานะของพระสงฆ์ สามเณรไร้รัฐไร้สัญชาติ และการผลักดันกลไกประสานงานหลักประกันสุขภาพวิถีพุทธแบบบูรณาการเชื่อมโยง กับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น จำนวน ห้าสิบสี่ แห่ง นอกจากนี้ยังแก้ไขปัญหาฝุ่นควันไฟป่า ผ่านการจัดตั้งคณะทำงาน และการลงพื้นที่ให้คำแนะนำ การรายงานสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า และการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ และการดูแลผู้สูงวัย โดยวิสัยทัศน์การเชื่อมประสาน และบูรณาการระบบสุขภาพล้านนาให้เข้มแข็ง บนฐานวิถีท้องถิ่น กขป.เขตพื้นที่ สอง ครอบคลุม ห้า จังหวัด มีการดำเนินงานในประเด็น ความมั่นคงและปลอดภัยทางอาหารบนฐานทรัพยากร ผ่านการพัฒนาครัวเรือนต้นแบบ การปลูกผักอินทรีย์ในจังหวัดอุตรดิตถ์ และนำบทเรียนมากำหนดแนวทางต่อยอด เพื่อยกระดับชุมชนให้เกิดความมั่นคง และยั่งยืนทั้งด้านสุขภาพและเศรษฐกิจ รวมถึงการเปิดพื้นที่จำหน่าย และจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประเด็นสุขภาวะทุกกลุ่มวัย ผ่านการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ จากตำบลทุ่งหลวง อำเภอคีรีมาศ ไปในพื้นที่ สิบหก ตำบลนำร่อง จังหวัดสุโขทัย เพื่อสร้างต้นแบบการดูแล และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และคนพิการในระดับชุมชน รวมถึงการพัฒนาให้เกิดพื้นที่ต้นแบบระดับจังหวัด กขป.เขตพื้นที่ สาม ครอบคลุม ห้า จังหวัด มีการดำเนินงานในประเด็นเกษตรสุขภาวะ สุขแท้ที่บ้านเกิด ส่งเสริมการทำเกษตรอย่างครบวงจร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร โดยศึกษาข้อมูลแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อพัฒนาเกษตรกรและเยาวชนเป้าหมาย โดยคัดเลือกเยาวชนเข้าสู่ระบบพัฒนาศักยภาพ เพื่อเป็นผู้ประกอบการ ระบบบริการสุขภาพยังพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านสาธารณสุข ของกองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัด ในการดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต ที่ถ่ายโอนไปสังกัด และชุมชนเข้มแข็ง เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ผ่านการพัฒนาตำบลเข้มแข็งนำร่องในสองตำบลที่นครสวรรค์ โดยมุ่งพัฒนาศักยภาพรพสต สร้างระบบสุขภาวะองค์รวมระดับตำบล และจัดทำธรรมนูญแผนแม่บทสุขภาวะ จากการดำเนินงานของกขป งานที่ท้าทาย ภายใต้การเปลี่ยนแปลงและวิกฤตสุขภาพของสังคม ต้องใช้การบูรณาการ และร่วมผนึกกำลังจากหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆ ที่จะเข้ามาร่วมกันพัฒนาระบบสุขภาพในระดับพื้นที่ ที่มีเป้าหมายคือการสร้างสุขภาวะให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งและประชาชนเป็นศูนย์กลาง